สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Free Fire กันสักหน่อยนะครับ ซึ่ง เป็นคลิปที่บันทึกจาก Free Fire ในมือถือนะครับนะ ก็มันจะภาพมันจะ ไม่ smooth เท่าไหร่ แล้วก็โดยเฉพาะเสียงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับนะ เพราะว่าอัดคลิปจากFree Fire ลงเครื่อง แล้วก็อัดจากเครื่อง ออกมาในคอมอีกทีหนึ่งนะครับนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น CVC จัดอันดับนะครับนะ อันนี้เป็นแมตช์ที่1นะแมตช์ที่1ยิงเข้ามาครับยิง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 โอ้โหดีมันถอยนะมันไม่ถอยเราอาจจะแย่ก็ได้นะ ตรงนี้อีกจังหวะนึงโอ้ยโดนหัวพอดีครับฟลุกนะครับโดนหัวพอดีครับไม่งั้นแล้วก็แย่แน่นอนครับนะ อ่ะก็สไตล์ผมเป็นสไตล์ยิงไกลนะครับไม่ค่อยเข้าไปบวกเท่าไหร่บวกไม่ค่อยเก่งนะครับ ยอมรับเลยว่าใช้ปืนแบบ ปืนเขาเรียกปืนอะไรนะที่เขาเรียกกันปืนยิงใกล้ๆอ่ะ ปืนชาร์จเล่นปืนชาร์จไม่เป็นครับเป็นแต่ยิงไกลๆครับ พอยิงใกล้ๆจะเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบ แป๊บเดียวก็ร่วงอ่ะ เงี้ยเงี้ยเงี้ยครับเรียบร้อยครับร่วงครับ แมตช์ที่1ครับ นี่ดูมันวิ่งมา ยิงยิงยิงกันยิงกันดูเพื่อนเราเหมือนจะดีเอาเรียบร้อยเพื่อนเราก็ร่วง <laughs> นะครับเนี่ย แมตช์แรกก็แพ้ไปครับ เริ่มแมตช์ที่2ครับ จริงๆคลิปนี้นี่ถ้าใครดู ใน short นะครับใน short ในของ YouTube ช่องผมก็จะเห็นแล้วนะครับนะ อันนั้น speed 8นะครับแต่อันนี้ธรรมดา รอบที่2นะครับก็ซื้อปืน อะไรนะ MA เอ๊ะอะไรนะชื่อปืนอะไรจำไม่ได้ <laughs> นะครับนะใช่ไหมเลยนะ วิ่งครับอย่างที่บอกครับเป็นสายยิงไกลครับเพราะฉะนั้น เข้าบ้านครับหาเหลี่ยมซิกยิงไกลครับ คือถ้าเล่นยิงไกลแล้วก็เจอคนไม่เก่ง ผมก็จะได้เปรียบนะครับ ร่วงร่วงนะร่วง เตรียมตัวซ้ำเตรียมตัวซ้ำมีซ้ำมีตัวโดดหน้าต่างมาปั๊บเรียบร้อยยิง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 แล้วผมก็โดนยิงร่วงครับ <laughs> โชคดีครับเพื่อนอยู่ตรงนี้พอดีก็เลย ชุบชีวิตได้นะครับ นี่ เดี๋ยวก็จะมีตรงหน้าต่างนั่นแหละไปชุมนุมรู้ตรงหน้าต่างเยอะแยะไปหมดเลยครับ ที่เดิมหน้าต่างที่เดิมครับเดี๋ยวจะมีโผล่มาอีก2ตัว เห็นละโผล่มาละนั่นแหละเพื่อนยิงครับเพื่อนยิงปุ๊บเราออกไปยิงซ้ำปัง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 เรียบร้อยร่วงอีกหนึ่งครับแล้วเพื่อนก็เก็บร่วงนี่ชนะครับตีเสมอเป็น 1-1 ก็อย่างที่บอกครับถ้าเจอคนที่ไม่เก่งนะ คนที่ยิงไกลๆเนี่ยผมเล่นน่ะสนุกแต่ถ้าเจอพวกชาร์จแล้วก็แป๊บเดียวนะผมตายเลย มันมาข้างหลังครับหรือถ้าไม่มาข้างหลังมันมาข้างหน้าก็ได้ แล้วผมยิงเป็นประเภทปืนยิงไกลไงนะครับแป๊บเดียวนะผมแพ้เลยนะครับ นี่ก็เป็นปืนที่ชอบที่สุดครับกอซ่า เปลี่ยนเป็นปืนกอซ่าครับตอนนี้ ดูซะก่อนใส่ส้นสูงซะก่อนดูใส่ส้นสูงใส่ส้นสูงมาต่อสู้ครับ นี่ บอกแล้วสายยิงไกลวิ่งขึ้นหาเหลี่ยมก่อนแล้วตอนนี้ <laughs> ยืนหาเหลี่ยมตรงนี้ไม่มีใครมา นึกว่าจะมากันนะถ้ามานี่สงสัยได้แย่งกันยิงหน้าดูเลย ไม่มีครับไม่มี โอเคมาดูข้างๆครับเห็นยิงกันอยู่ มาช่วยยิงครับเพื่อนแม่งบัง <laughs> เปลี่ยนห้องแม่งเลยครับ ยิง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 อันนี้ตามซ้ำเพราะมันล้มอยู่แล้ว ไม่ได้ยิงมันล้มเองนะมันล้มอยู่แล้วตามเพื่อน
Blood.
จะยิงตัวในตึกติดเหลี่ยมหน้าต่างครับโดนนิดหน่อยครับเสร็จแล้วเพื่อนก็ตามซ้ำเห็นไหมดีนะเนี่ยมีแบบ เพื่อนสไตล์ชาร์จเขาอยู่เนี่ยเลยตามไปชาร์จให้ตัวผมก็อยู่ไกลๆ แมตช์ที่4ครับ เขาไปข้างหน้ากันผมหันหลัง เขาจะไปข้างหน้ากันใช่ไหมผมวิ่งหันหลังก่อน เดี๋ยวครับให้หาเหลี่ยม ในตึก จริงๆถ้าเกิดว่าคนคู่ต่อสู้อ่ะถ้าคู่ต่อสู้เก่งๆผมก็ อยู่ไกลก็ไร้ประโยชน์แล้วเพราะเขาเก่งกว่าเรา อันนี้โชคดีเขาไม่เก่ง ออกตึกมาปั๊บคว้าปืนหาเหลี่ยมเลยครับ ปั๊บ หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม เห็นวิ่งไปทางขวาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาแล้วยิงยิงยิงไม่โดนครับยิงยิงยิงโดนครับโดนใครก็ไม่รู้ตอนนั้น ตั้งใจจะยิงทางขวาไปโดนทางซ้ายงงกัน ยิงยิงยิงไปโดนเลย วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเห็นทางขวานอนอยู่ทางขวานอนอยู่วิ่งอยู่นี่แหละซ้ำเพื่อนซ้ำให้เพื่อน
Blood. Double
ส่วนจังหวะสุดท้ายนี่จะยิงไอวอลครับดันไปโดนศัตรูร่วงเฉยเลยงง
kill.
ชนะไป 3-1 แล้ว ผาพังครับ คือทำไมผมตั้งชื่อว่าผาพังก็คือว่าผมเล่นไกลๆนี่แหละอย่างที่บอก คือบางทีเพื่อนไปบุกเข้าไปชาร์จไงเสร็จแล้วเพื่อนก็ร่วงหมดเลยนะครับส่วนผมอยู่ไกลๆรอโดนยำคือพามาพังอะไรพาทีมมาพังอะไรนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นประเภทไม่สู้คนครับชอบลักยิงไกลๆแอบยิง พอเพื่อนตายแล้วก็ตายอะไรประมาณนั้นคือพาไปพัง นี่วิ่งไปครับโดนช็อตปึ๊บวิ่งเข้าไปโดนช็อตกับเขาด้วยเงี้ยหาเหลี่ยมครับอยู่แถวนี้ไหมเอ่ยมีใครวิ่งมาไหม มองซ้ายมองขวาไม่มีครับไม่มีเห็นเพื่อนยิงวิ่งอยู่เอาวิ่งไปดูสิยิงอะไรกันวะ ยังไม่เจอใครสักคนมันยังไม่เจอใคร ยิงมายิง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 โอ้โดนไปทีเดียวร่วง
Blood.
แล้วก็ช็อตสุดท้ายครับเพื่อนก็บุกเข้าไปชาร์จกันนะครับส่วนผมก็แอบอยู่หลังต้นไม้
Double kill.
รอยิงไกลครับแต่เพื่อนก็สังหารเรียบร้อยจบครับ
Triple kill.
และแล้วเราก็ชนะในที่สุด 4-1 ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ